ในวันนั้นดิฉันเดินอย่างมั่นใจ ดิฉันแต่งตัวดูดี ด้วยเครื่องประดับ และเสื้อผ้ามีราคา ดิฉันฉีดน้ำหอมด้วยและดิฉันก็แต่งหน้า คงเป็นธรรมดา ดิฉันคิดว่า แอนนาเพื่อนดิฉันนั้นเป็นคนสวย ดิฉันก็เลยอยากจะดูสวยงามบ้าง เวลาที่ได้ไปพบหล่อน จะได้ไม่แพ้กัน ความสวยแบบนั้นที่หล่อนเป็นอยู่ ดิฉันอยากจะถามถึงเคล็ดลับความงามจากหล่อน หรือไม่เราก็ควรจะคุยเรื่องผู้หญิงผู้หญิงอะไรก็ได้ด้วยกัน ที่จะทำให้ดิฉันหายเบื่อ จากวันเดิมๆ แอนนาน่ะให้ดิฉันเข้ามาในบ้านของหล่อน วันนี้หล่อนทำตัวสบายเอามากๆ เราสองคนได้คุยกันสารพัดเรื่องในบ้านของแอนนา คุยกันทุกเรื่อง ยกเว้นแต่เรื่องของสามีเท่านั้น เราไม่ได้พูดถึงสามีของพวกเราในบ้านหลังนี้เลย แอนนาก็เป็นแม่บ้านเหมือนกับดิฉัน แต่ว่าหล่อนน่ะแอบทำงานเสริมไปด้วยเพื่อหาเงินเป็นของตัวเอง ไม่ใช่แค่ว่าสามีของหล่อนทำงานเพียงเท่านั้น แอนนาสะสมน้ำหอมเป็นงานอดิเรก แล้วเธอก็ขายมันให้กับลูกค้าบางรายที่สนใจ มีลูกค้ากลุ่มย่อยๆที่สนใจน้ำหอมของแอนนาที่สะสม เป็นกิจกรรมความชอบส่วนตัวของหล่อนกับลูกค้าด้วยกัน ดิฉันรู้สึกทึ่งในตัวของแอนนาเป็นครั้งแรกที่ดิฉันรู้ว่ามีแม่บ้านคนหนึ่งทำอาชีพอื่นด้วย นอกจากให้สามีหาเลี้ยงอย่างเดียว ไม่นึกว่าหล่อนจะทำการค้าขายเก่งแบบนี้ แล้วก็เก็บเงินก้อนได้มากมายด้วยตัวเองนะ แอนนาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับสามี เรื่องงานพิเศษที่หล่อนแอบทำอยู่ ก็ไม่รู้ทำไมเป็นแบบนั้นเหมือนกัน แอนนาอาจจะอยากได้พื้นที่ส่วนตัว และงานลับๆของหล่อน โดยที่สามีไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว ฉันรู้สึกชอบไอเดียของแอนนาเหลือเกิน นอกจากนี้ฉันก็ยังทราบอีกว่า แอนนานั้นทำอาหารอร่อย ดิฉันจึงขอให้หล่อนช่วยสอนทำเมนูตั้งหลายอย่าง ดิฉันหวังว่าดิฉันจะพัฒนาฝีมือการทำอาหารของตัวเอง สามีดิฉันอาจจะพอใจในรสชาติอาหารของดิฉันมากขึ้น ดิฉันก็เลยอยากจะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ในเรื่องของการทำครัวจากแอนนา ฉันอ้างว่าอยากจะเอาใจสามีตัวเอง ด้วยเสน่ห์เรื่องฝีมือทำกับข้าวเหมือนกับแอนนา แต่ความจริงแล้วฉันแค่อยากจะได้ทำอะไรร่วมกันกับแอนนา ในกิจกรรมยามว่างของพวกเราสองคน ก็แค่นั้นที่ฉันอ้างว่าฉันมาเรียนทำอาหารกับเธอเพื่อพัฒนาฝีมือทำกับข้าวของตัวเอง ที่จริงฉันก็รู้ว่าลึกๆฉันแค่หาข้ออ้างที่จะได้มาอยู่กับแอนนาก็เท่านั้น ฉันกับแอนนาพวกเราเจอกันบ่อยขึ้น ดิฉันมักจะมาหาแอนนาที่บ้าน แต่แอนนายังไม่เคยไปหาฉันที่บ้านเลย แต่พักหลังๆแอนนาก็ขอมาเยี่ยมฉันที่บ้านบ้าง ไม่นาน หล่อนก็แวะมาหาฉันที่บ้านของดิฉัน แต่ว่าดิฉันอยากจะเป็นฝ่ายออกไปหาแอนนามากกว่านะ เพราะไม่อยากให้สามีของดิฉันเจอกับหล่อนเข้า ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน คงเพราะว่าแอนนาเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุยเก่งแล้วก็เป็นมิตร เธอเป็นคนสวยอย่างโดดเด่นและเป็นคนมั่นใจในตัวเอง เป็นแบบที่ผู้ชายมักจะติดกับได้ง่าย และเธอก็ยังคุยเก่ง ทำงานเก่งและเป็นแม่บ้านที่น่าชื่นชมอีกด้วย มันทำให้ดิฉันก็แอบอิจฉาแอนนาเหมือนกัน แต่น่าแปลกไม่ใช่ว่าดิฉันจะหึงหวงสามีของตัวเองว่าเขาจะนอกใจฉัน ไปชอบคนอย่างแอนนาหรอกนะ ที่ฉันไม่อยากให้ทั้งสองคนได้เจอกันเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าดิฉันกลัว ว่าสามีของดิฉันจะไม่ชอบในตัวเพื่อนคนนี้นะสิ กลัวว่าสามีจะไม่ชอบแอนนา เพราะว่าหล่อนเป็นคนที่เก่งเกินไป เกินกว่าผู้หญิงทั่วไปในยุคสมัยนี้จะเป็นได้ สามีของดิฉันเขาไม่ค่อยชอบผู้หญิงประเภทที่ทำงานเก่ง รู้มากหรือฉลาดกว่าเขาสักเท่าไหร่ เขาอยากเป็นคนควบคุม ถ้าใครที่มารู้ดีหรือว่ามาเป็นผู้นำเหนือกว่าเขา เขาอาจจะไม่ค่อยชอบคนแบบนั้น ฉันไม่อยากให้ทั้งสองเจอกัน เพราะกลัวว่าสามีจะไม่ชอบในตัวแอนนา และทำให้ฉันไม่ได้พบเธอ เขาอาจจะห้ามดิฉันไม่ให้เจอเพื่อนนอกบ้านถ้าเขารู้เข้า แต่เขายังไม่รู้ว่าฉันแอบไปหาแอนนาบ่อยครั้งมากๆ เวลาที่เขาออกไปทำงาน ฉันกับแอนนาเราแอบพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ2 ครั้งบ้าง3 ครั้งบ้าง เป็นการนัดพบของเราสองคนแทบทุกวันพวกเราสนิทกันมากขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มากกว่าสมัยเรียนซะอีก ฉันได้รู้จักหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเธอ และได้ใช้เวลาอยู่กับเธอตอนที่สามีของพวกเราทั้งคู่ไม่อยู่บ้าน น่าแปลกฉันเบื่อมากตอนที่สามีกลับมาแต่ฉันกลับอยากกลับไปอยู่กับแอนนา และรอให้ถึงวันที่ฉันได้ไปเจอเธอ ตอนอยู่กับแอนนาดิฉันมักจะลืมเวลา หล่อนเป็นคนคุยสนุกจนเพลิดเพลิน พวกเราอยู่ด้วยกันและหัวเราะกันทั้งวัน บางทีดิฉันก็กลับบ้านเย็น เพราะว่าฉันเอาแต่ใช้เวลาอยู่กับแอนนาเป็นส่วนใหญ่ ดิฉันเริ่มรู้สึกว่าพวกเรานั้นชอบนิสัยบางอย่างของกันและกัน หล่อนบอกดิฉันว่าหล่อนเองก็ชอบดิฉัน เพราะดิฉันเป็นคนหัวอ่อนและใจดี เรียนรู้ไวยืดหยุ่นง่าย และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ดิฉันไม่เคยมีใครชมแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต มันดีมากๆที่เราสองคนเข้าใจ แล้วก็ชอบอะไรในแบบที่พวกเราต่างก็เป็นอยู่ ดิฉันก็ชอบเวลาที่ได้อยู่กับแอนนา ชอบมากเชียวล่ะ แต่ความชอบของพวกเราสองคนก็เริ่มจะพัฒนายิ่งขึ้นจนมาเริ่มชักจะน่ากลัว พวกเราจับมือกันใกล้ชิดกัน พูดคุยหัวเราะและสบตากัน ดิฉันรู้ในใจรู้แก่ใจตัวเองว่าดิฉันน่ะคิดอะไรหรือว่าแอนนาคิดอะไรตอนที่มองตาดิฉัน ดิฉันเองก็คิดแบบนั้น ให้ตายสิ ดิฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ไม่เคยที่จะเป็นแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆ ระหว่างเรามันดีมาก ยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ดิฉันพูดไม่ได้ว่ามันดียังไงแบบไหน ดิฉันอธิบายไม่ได้ แต่ก็รู้แก่ใจว่าดิฉันอยากจะอยู่กับเธอ ดิฉันไม่อยากจะแยกจากแอนนาในเร็ววันนี้ แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในวันนั้นเอง สามีของหล่อนก็ดันกลับมาไวกว่าทุกครั้ง เพราะปกติแล้วเขาจะเป็นคนที่กลับตอนค่ำ แต่วันนี้เขากลับมาตอนที่ฟ้ายังสว่าง ฉันตกใจนิดหน่อย และฉันก็ทำตัวไม่ถูกต่อหน้าสามีของแอนนา เขามองดิฉันด้วยสายตาที่ไม่ค่อยจะชอบ ในตัวฉันยังไงก็ไม่รู้ ฉันรู้สึกอย่างไรชอบกล ไม่รู้สิ มันแปลกมาก เหมือนสามีของแอนนาไม่ค่อยจะเป็นมิตร เขาบอกให้ดิฉันกลับไปได้แล้ว เขาเหมือนจะไล่ดิฉันออกไปจากบ้านหลังนั้นเลย
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราได้ทำคลิปสนุกๆ ให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะคะ ฝากติดตามเรื่องราวทุกๆเรื่องในช่องนี้กันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังค่ะ